สวัสดีค่ะ สวัสดีกับชาวเพจกฤษฎากู๊ดคาร์ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะพบกับพี่ขวัญเจ้าแม่รถตู้ วันนี้กฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ เดือน 7 มันจะแรงนิดนึงนะคะ แต่กฤษฎากู๊ดคาร์กลัวที่ไหนล่ะคะ ไม่เคยกลัวนะคะ เปิดมา 20 ปี ถ้ากลัวใครเปิดไม่ได้ขนาดนี้ ถ้ารถไม่ดีขายไม่ได้ขนาดนี้นะคะ ขณะนี้กฤษฎากู๊ดคาร์มีสต็อกโชว์รูมอยู่ที่ ทั้งหมดอยู่ประมาณ 670 คัน มีพื้นที่เกือบ 6 ไร่นะคะ และรถที่หายากๆ รถสวยๆ รถงามๆ ไม่เยอะ สภาพดีๆ ต้องมาอยู่ที่กฤษฎากู๊ดคาร์เท่านั้นค่ะ ขอแชร์ให้เพื่อนบ้านดูหน่อย ว่า Nissan Urvan หน้าตามันเป็นยังไง ยังไม่รู้จักมันเลย รู้จักมันสักนิดไหมคะ บางคนรู้จักแต่โตโยต้า โตโยต้าคือแบรนด์ในใจของคนไทยค่ะ แต่นิสสันเนี่ยเป็นแบรนด์หลักของฝรั่ง ถ้าเป็นกลุ่มฝรั่งกลุ่มต่างชาติมาซื้อเขาจะหานิสสันนะคะ เพราะ พอมาเป็นยูคามือสองมันไม่แพง ผ่อนได้ขับได้ ราคาไม่ตกเหมือนกันนะคะ วันนี้เจ้าแม่ของขึ้นนิดนึงนะคะ ใครอยากลองของพี่ขวัญโอน 7 บาท จัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้าน ใครอยากลองของพี่ขวัญว่าจัดผ่านไหมโอน 7 บาท แต่วันนี้คุณจะได้รถปี 2018 Nissan NV 350 เครื่อง 2005 เป็นตัวเดียวกับโชว์รูมป้ายแดงนะคะ ที่มองอยู่เนี่ย จาก 1,180,000 บาท อยู่ที่โชว์รูมป้ายแดง วันนี้เหลือเพียง 529,000 บาท เดี๋ยวมาดูความคุ้มค่า มันคุ้มค่ามาก สวยทั้งคันสีบรอนซ์ สีมอนดูแลง่ายนะคะไม่ว่าคุณจะเอาไปใช้ส่วนตัว หรือว่าคุณจะเอาไป รับพนักงานหรือว่าคุณจะเอาไปรับนักเรียน หรือคุณจะเอาไปรับผู้บริหารคันนี้คุณไม่ผิดหวัง น้องๆป้ายแดงโคมไฟดวงใหญ่เป็นลูกแก้วออกแบบได้โฉบเฉี่ยวนะคะดูดีนะคะ โครเมียมดวงใหญ่เลยนะคะโครเมียมตัวใหญ่คุมอยู่นะคะ ได้ไฟตัดหมอกมาด้วย บอกแล้วใครได้คันนี้คุ้มค่า ล้อนะคะก็มาจากศูนย์ป้ายแดงอุ้ย นี่ยางใหม่เลยนะลูกค้า ไม่ต้องไปเปลี่ยนนะคะ ยางใหม่เลยนะคะ ออกมาจากศูนย์เลยนะคะลูกค้าค่ะ ไฟนะคะมีไฟเลี้ยวให้ติดมาเลย จากโรงงานนะคะไม่ได้ติดเองนะอันนี้จากโรงงานนะจัดโรงงานนะคะใครบอกยังไม่โอนยังไม่โอนจะดูให้จบจะดูก่อนว่าสวยแค่ไหนตามมาสิจ๊ะ ตามมาเลยค่ะลูกค้าขานี่คือ บานประตูนะคะบานประตูโอ้โหพี่ขวัญจะบอกนิดนึง มันไม่ได้ออกแบบสีดำมานะมันสีออกน้ำตาล มันตัดออกน้ำตาลนะคะดูสวยๆเลยนะคะขึ้นรูปมาสวยเลยนะกระจกของแท้จากโรงงานหมดเลยไม่มีการเปลี่ยนกระจกมานะคะ สวยภายใน V นะจ๊ะ ด้านหน้าเป็นเบาะ VIP นะคะลูกค้าค่ะ ด้านหน้าเป็นเบาะ VIP นะคะ นั่งได้เลยนะ
25 ตังค์ก็พอ
เครดิตดี เขาจะโอนได้มา25 ตังค์ <laughs> เครดิตดี25 สตางค์ออกรถได้เลยค่ะ นะคะค่าครูนะไม่ได้ค่าออกรถค่าครู ว่า พี่ขวัญจะจัดไฟแนนซ์ให้คุณได้ยังไง บางคนยังคิดไม่ออกด้วยซ้ำอยู่บ้านนอกพี่ขวัญเอ้ยอยากมีรถสักคัน แต่ทำไงผมทำนาเมียทำนา นะคะอยากลองของกับพี่ขวัญดู เอางี้คุณโอนมามีแต่คุณได้กับได้คุณโอนมาคุณได้แมสได้สเปรย์การ์ดคุณได้ของแจกอีกต่างหาก มีคูปองแพ็กเกจเป็นน้ำมันเครื่องฟรีอีกมูลค่า 2,500 อีกข้างในมีสุดยอดเลยนะคะเดี๋ยวพี่ขวัญจะบอกนะคะว่า Nissan Urvan เนี่ย จุดเด่นของเขาคือ ตู้แอร์เลยนะคะ อันนี้ออกแบบมาได้ดูสวยมากๆเลยคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มแล้วนะคะช่องแอร์นะคะที่พี่ขวัญบอกว่ามันจะไม่ร้อนเลยหนึ่งช่องแอร์คนขับใช้ของคนขับนะคะ นะคะ เดี๋ยวไปแตกเหรียญบาทแป๊บออกรถ25 สตางค์น่ารักมากค่ะชาวกรค่ะน่ารักมากอยากลองของพี่ขวัญได้เลย ลองของพี่ขวัญนะคะขอค่าครู7 บาทใครคิดว่าตัวเองแน่25 สตางค์พอ25 สตางค์นะคะเดี๋ยวมาดูด้านบนนิดนึงนะคะ อันนี้เขาตีหุ้มไว้นะคะจะเอาออกก็ได้นะตัวนี้ตีหุ้มนะคะ นี่ค่ะที่พี่ขวัญบอกนะคะ ตู้แอร์ของ Nissan Urvan เนี่ยมันจะเป็นตู้ใหญ่เลยเพราะฉะนั้นช่องแอร์แต่ละช่องเนี่ย เย็นเจี๊ยบอยู่แล้ว1 2 3 4ก็คือคนนั่งหน้าใครอยากได้คันนี้นะคะ ออกป้ายแดง 1,180,000 บาทวันนี้เหลือเพียง 529,000 บาทออกรถ25 สตางค์ มาเดี๋ยวมาดูด้านใน ดูดีคะความสวยหรูนะคะ ช่องแอร์เนี่ยค่ะ พี่มันแยกกันเลยนะคะข้างหน้าใช้ช่องแอร์ข้างหน้า มันจะแตกต่างจากแบรนด์อื่นนะคะแบรนด์อื่นต้องแย่งแอร์กัน แต่ว่า Nissan Urvan ไม่แย่งนะคะ1 2 3ช่องแอร์ลงตรงนี้เลย มาตรงนี้อีกแถวนี้ก็มีแอร์ให้อีกเห็นไหมคะ
โอ้เขามีเครื่องเสียงด้วยนะพี่
เครื่องเสียงเต็มกระหึ่มด้วยนะคะตัวนี้นะคะแอร์ถึงด้านหลังแล้วนะคะลำโพงเครื่องเสียงเต็มชุด รถคันนี้นะคะออกป้ายแดงมามีครบทุกอย่างส่วนมากออกแบบป้ายแดงเดี๋ยวนี้ ก็ยังมีกระจกสไลด์ให้ดูอยู่เป็นบางเป็นเหมือนทุกรุ่นเพื่อฉุกเฉินนะคะหรือว่าท่านใดจะไปติดม่านเพิ่มก็ได้แต่มันหรูมากเลยนะ มันหรูมากเลยอะ
เราแถมไหมพี่ผ้าม่าน
แถมไปเลยดีกว่าใครอยากได้ของแถม ผ้าม่านฟรีรอบคันค่ะ ฟรีรอบคันหรือจะเอาข้างหน้าอย่างเดียวก็ได้นะ นะคะ
ทีวีขาดนะพี่
จ้านะคะ
ทีวีขาด
ทีวีอีกเหรอเอาไปเลยไหมทีวีหนึ่งเครื่องแล้วกันค่ะ ทีวีหนึ่งเครื่อง ข้าราชการบำนาญออกได้เลยนะคะลูกค้าขา คุณจะบำนาญคุณจะอายุ70คุณที่อื่นบอก60ก็ไม่เอาแล้วพี่ขวัญเอาถึง75นะจ๊ะ พี่ขวัญเอาลูกค้าจนถึงอายุ75นะคะ เดี๋ยวพี่ขวัญเปิดเลยจ้า นี่คือช่องทางเดินตามกฎหมายตามระบบขนส่งนะคะตามระบบขนส่งนะคะ อาชีพกรีดยางออกได้ไหมอาชีพกรีดยางเดี๋ยวพี่แนะนำอย่างหนึ่งรู้สึกว่าคนจะสนใจมาก อาชีพกรีดยางมี3แบบ แบบแรกเป็นเจ้าของไร่ยางเองอันนี้ไม่ยาก 1บัตรประชาชนค่ะ2ทะเบียนบ้านค่ะอาชีพกรีดยางนะ3สำเนาโฉนดที่เราเป็นเจ้าของ ถ้า เรามีโฉนดแค่10ไร่แต่โอ้โหเรากรีด40ไร่แต่อันนั้นของคุณแม่ของพี่สาวคุณใช้สำเนาโฉนดของเขาได้เลย ได้เลยแล้วคุณไม่ต้องมากรุงเทพ แล้วคุณไม่ต้องมากรุงเทพคุณโอนมา จองส่งบัตรประชาชน1ใบ จะมีไฟแนนซ์ไปเซ็นให้คุณถึงสมมติอยู่ปัตตานีเซ็นถึงปัตตานีคุณอยู่ยะลาเซ็นถึงยะลานะคะ นี่แบบที่1แล้วนะแบบเจ้าของเองนะคะแบบที่2รับจ้างกรีดยางรับจ้างกรีดยางก็คือ เราเหมาสวนหมดเลยไหม เรารับจ้างเหมาหมดเลยไหม รับจ้างเหมาหมดแล้วใครเป็นคนขายยาง ขายให้ใคร มีเอกสารไหม ขายให้สหกรณ์หรือขายให้ใครมีเอกสารไหม นะคะอันนี้แบบที่2นะ1บัตรประชาชน2ทะเบียนบ้าน3สมุดบัญชีที่มี นะคะ4พี่ขวัญขอเอกสารที่ไปขายยาง ถามว่าเท่าแก่ไปขายหรือเราขายบอกพี่ทีนะหรือว่าเป็นพนักงานบริษัทกรีดยางนะคะอันนี้เป็นเอกสารจากบริษัทเลยเพราะพี่ขวัญเคยจัดไปแล้วเนาะกรีดยางออกรถได้ มาต่อนะคะ ขอขึ้น รถ Nissan Urvan นี่ก็ดีนะคะลูกค้ามีตัวพยุงขึ้นนะ คุณจะเตี้ยคุณจะสูงขึ้นได้เลยนะคะ มีเครื่องเสียงครบนี่เลขไมล์เมื่อกี้เคยถามเลขไมล์คะ เมื่อกี้เคยถามเลขไมล์ สวยๆอย่างนี้เลยนะคะ นะคะ พวงมาลัยนะคะพวงมาลัยตัวนี้ก็อยู่ในเซตแบบที่ของนิสสันทั่วไปนะเซตแบบของนิสสันทั่วไปนะคะขึ้นรูป ใช้งานได้เหมือนออกแบบ เว้าโค้งคอนโซล ช่องแอร์เขาจะแนวสปอร์ต เขาจะแนวสปอร์ตแนวแข็งแรงนะตรงนี้นะคะปรับอุณหภูมิปรับอะไรด้วย manual นะคะ เนี่ยค่ะชุดคอนโซลควบคุมนะคะ เนี่ยค่ะเครื่องทรงเครื่องเสียงเล่นได้หมดเลย อยู่ข้างล่างโอ้โห คันนี้สวยเนาะรถตู้ Nissan Urvan NV350 เครื่อง 2,500 ดีเซลคันนี้จำหน่ายในราคา 529,000 บาทจัดเต็มฟรีดาวค่ะผ่อนอยู่อ่ะถ้าคุณไม่ดาวเลยไม่ใช้เงินเลยผ่อนอยู่ 10,000 บาทแต่ถ้าคุณดาวผ่อนอยู่ 9,000 กว่าบาทถ้าคุณดาวเยอะก็ผ่อนอยู่ 8,000 กว่าบาท จ้ะนะคะเดี๋ยวมาดูเดี๋ยวพี่ขวัญจะกดให้ดู 500,000 นะคะ5เอาจัดเต็มเลยนะ คุณสามารถนะคะส่งอยู่ 9,500 กว่าบาทได้เลยจัด 84 งวดได้เลยจัดเหมือนป้ายแดง พี่ขวัญทำไมจัดเหมือนป้ายแดงก็รถพี่มันเหมือนป้ายแดงเลยค่ะน้องๆป้ายแดงเลยค่ะลูกค้ามีตรงไหนมีตำหนิ ไม่มีนะคะ พี่ขวัญสามารถทำทุกอย่างได้เหมือนป้ายแดงหมดค่ะแต่ถ้าคุณมาซื้อมือสองปุ๊บคุณซื้อฟิล์มใหม่ๆอย่างนี้คุณได้ฟิล์มรอบคันคุณได้ผ้าม่านรอบคันคุณได้แต่ง VIP ทั้งคันคุณได้เครื่องเสียงอีกเต็มลำคุณได้ของแจกอีกเยอะแยะนะคะบอกเลยคุ้มค่ามากกว่าทำไมขนาดเจ้าของโรงงานยังต้องการรถมือสองครึ่งหนึ่งไงคะ ลดเกินครึ่งค่ะ 1,180,000 บาทวันนี้เหลือเพียง 529,000 บาทเท่านั้นเองนะคะเอาพี่ขวัญลองทำ74 งวดหน่อย72 งวดหน่อยเมื่อกี้84 9,500 เดี๋ยวทำให้ดูเลยค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ529นะคะ รวมแวตด้วยนะเวลาพี่คำนวณไม่ใช่เหมือนที่อื่นนะคะ ไม่เหมือนที่อื่นนะคะไม่คำนวณอะไรให้ครบบอกว่าเท่านี้แหละถูกมากแต่พอไปจ่าย10,000 เดียวแต่เซลล์คำนวณให้ 10,000 แต่เวลาไปจ่าย 10,600 เพราะอะไรแวตนะคะบางคนเขาไม่คิดแวตให้ลูกค้าเขาบอกไม่ใช่เรื่องของฉันฉันขายรถฉันไม่ได้ขายแวตนี่ค่ะ72 งวดส่งอยู่ 10,600 ใครที่อยากได้คันนี้นะคะ จับจองได้เลยนะคะวันนี้ลาก่อนนะคะท่านผู้ชมท่านใด 0863159977 0863159977 พี่ขวัญเจ้าแม่รถตู้สวัสดีค่ะ